こんにちは
こんにちはเปียโนค่ะ
โซลาค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพื่อนท
เพื่อนที่
ี ต้องขำอีกว่า <laughs> วันนี้เราจะมาตีแบดกันนะคะ แต่ว่าตีธรรมดาก็น่าเบื่อถูกปะ
ถูกต้องค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็จะมาแข่งขันกันค่ะ ดูซิว่าระหว่างโนกับโซลาจังใครจะชนะ
<laughs> รอดไม่รอดดีกว่า
อ่า <laughs> เล่นเป็นไหมยังไม่รู้เลย โอเคค่ะ งั้นไปเริ่มกันเลยไหม
ไป
ไป กันเลย
เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะทุกคน ให้เราไม่อ้วกออกมา
โอ้โห
เพราะว่าเมื่อกี้เพิ่งกินมา <laughs> ไป
โอเคค่ะ ไป
อันนี้เอายังอ่ะ
เอาเลยดิ เฮ้ย เฮ้ยทำไมทำแบบนี้อ่ะ เฮ้ย ทำไมทำแบบนี้ล่ะเราอ่ะ ฮะ
โอ๊ย อ่า
นับคะแนนได้นะ
นับนับนับเท่าไหร่แล้วอ่ะสองหนึ่งใช่ปะ
ออก ออก ออก
มันแรงไปหรอ ขอโทษนะ
เหนื่อยแล้วอ่ะ
เหนื่อยจะอ้วก เกือบเมื่อกี้สวยนะ เอ้า <laughs> สุรเซนเท่าไหร่อ่ะโก นานาโก
เฮ้ย ก็ใช่ว่าจะสู้ไม่ได้เลย ออก
นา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  นานาฮาจิ
เฮ้ย เล่นอย่างนี้ได้เหรอ ฮะ
ฮาจิฮาจิ
ออก
อ่า ฮาจิคิว
ออก
ฮาจิจู
เราเอาแต้มออก
นับแต้มออก
เราไม่เอาตี เราเอาแต้มออก ได้
เท่าไหร่อ่ะสิบเอ็ด
จุยแพ้แล้ว
เย้
負けましたป้องเฮ้ย
โอ้ย
ออก
รุนแรง
โอ้ยโอ้ยตกใจ
สองหนึ่งสิบสอง
ลงจ้ะจบไววะเนี่ย
จบไวจบไวเกมไว
โอ้ย
เจ็ดสองครบแล้วปะ
เข้าแล้ว
โอเค
โอ้เฮ้ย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 
ไปเนาะ
เอ้ยถึงว่าถึงว่า
ถึง
อ๋อ
เจ็ดสามโอเค
โอเคกลัวเยอะเหรอกูก็มึงอีกแล้วเหรออยู่ด้วยกันทีไรชิบหายทุกทีเลยนะ
ว่าเปลี่ยนใหม่ เพราะว่าตอนนี้มึงเอาเก่งคนเก่งสองคนสองคน เอาเอามามาโนมาอยู่นี่ก่อน
แล้วคนที่ไม่ได้เป็นสองคนเองเลยก็จบไปแล้วนะคะกับการเล่นแบดนะคะตีแบด
รอดไม่รอดไปดูกันนะคะ
ไม่รอดโนอ่ะไม่รอดแพ้ทุกตาเลยทำไมโอเคสรุปเราก็คือโซลาจังเก่งกว่านะคะเป็นนักกีฬาทีมชาติไปเล
โอ้โหพรุ่งนี้ก็คือไม่รู้ว่าจะไหวไหม
ย ก็คือไม่เคยได้ออกกำลังกายเลยนะไม่รู้พรุ่งนี้จะไหวไหมตอนนี้ถือกล้องก็คือกล้องสั่น
ใช่ มือสั่น มือสั่นอย่างเงี้ย
มือสั่นงึกๆเลยโอเคต่อจากนี้เราก็จะไปกินชาบูชาบูกันต่อค่ะมาออก
ออกกำลังกายแล้วก็ต้องกิน
ออกกำลังกายทำไม <laughs> โอเคงั้นวันนี้ถ้าเผื่อใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์กด subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะคะ
กด subscribe ค่ะแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ
อือฮึ
บ๊ายบาย